คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าโลกโซเชียลของเราในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่น่ากลัว ที่แบบถ้าทำอะไรผิดพลาดไปบางทีเนี่ยนะครับชาวเน็ตก็จะมาตามจับเรายิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรเสียอีก และรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับเรื่องราวของอาชญากรที่เขากล้าไปท้าทายต่ออำนาจของเหล่าเทพเจ้าที่เรียกว่าชาวเน็ตครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนเหล่านั้นจะต้องเจอชะตากรรมอย่างไรบ้าง กับเรื่องแรกฮะป้าแมว หนึ่งในสิ่งที่แอดเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เอาเรื่องมาลงในเน็ต แล้วมันต้องสร้างความดราม่าเป็นกระแสสังคมได้ตลอดเลยนะครับ ก็คือเรื่องความทารุณแล้วก็โหดร้ายต่อสัตว์ครับ ที่แบบบางทีนี่ชาวเน็ตเขารวมใจกันเดือดยิ่งกว่าเจอปัญหาคอร์รัปชันอีกนะ ซึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมของปี 2010 นะครับ อยู่ๆเนี่ยมันก็มีวิดีโอตัวหนึ่งออกมาที่ได้สร้างความเดือดดาลให้แก่คนทั่วโลกเลย ซึ่งแอดก็ว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นวิดีโอตัวนี้กันมาบ้างแหละ คือมันจะเป็นวิดีโอของหญิงแก่ชราคนหนึ่งผมสีดอกเหลานะครับ ที่เธอเนี่ยก็เดินอยู่ตามข้างถนนทั่วไปนี่แหละ ก่อนที่ป้าแกนะครับจะเห็นซูแมวตัวหนึ่งกำลังเปิบข้าวอยู่ข้างทางครับ ป้าเนี่ยก็เลยเดินไปหาซูแมวตัวนั้น แล้วก็ลูบๆหลังมันนิดหน่อยก่อนที่จะลากมันแล้วก็ยกไอ้ตรงคอมันนะครับโยนมันลงทิ้งถังขยะที่อยู่ข้างๆแล้วจากนั้นก็ปิดฝาถังขยะลงไป แล้วป้าก็เดินสะบัดตูดหนีไปเลยครับ โดยที่ป้าแกเนี่ยไม่รู้เลยว่าการกระทำทุกอย่างของป้านะครับได้ถูกบันทึกเอาไว้แล้ว ซึ่งน้องสูเหมียวตอนนั้นนะครับในข่าวก็บอกว่ามันได้ถูกขังอยู่ในถังขยะนั้นเป็นเวลายาวนานถึง 15 ชั่วโมงเลยทีเดียว ก่อนที่ในเวลาต่อมาเจ้าของของมันจะมาเอะใจว่าเอาเอ๊ะแมวของข้าหายไปไหนเนี่ย แล้วก็เดินออกไปตามหาจนกระทั่งไปพบกับวิดีโอกล้องวงจรปิดดังกล่าวนี่แหละครับ ซึ่งก็โชคดีมากนะครับที่เจ้าของแมวเขาไปเจอแมวมาก่อนเวลาที่รถถังขยะเนี่ยมันจะจับเอาขยะไปทิ้งฮะไม่งั้นนี่สู่แมวนี่กลายเป็นแมวบดกันแน่เลย ที่หลังจากไปช่วยน้องเหมียวมาได้นะครับ เจ้าของก็เอาน้องเหมียวตัวนี้เนี่ยไปรักษากับสัตวแพทย์ครับ เพราะว่าแมวมันมีอาการแบบตื่นตระหนกนิดหน่อยไงแต่ทว่าแมวก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากครับ ที่ผู้คนเนี่ยก็ต่างดีใจกับข่าวการที่แมวนะครับไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ทว่าไอ้ข่าวน้องเหมียวปลอดภัยนี่มันก็ไม่ได้ทำให้ความเดือดดาลของประชาชีมันลดลงนะครับ แต่ว่าผู้คนเนี่ยเขาต้องการหาอีป้ามาลงทัณฑ์ให้ได้ เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าให้อภัยครับ นั่นแหละฮะ เรื่องราวความหรรษาก็เลยเกิดขึ้นในเวลาต่อมาเลย ที่จะทำให้เราเห็นนะครับว่าชาวเน็ตเนี่ยน่ากลัวขนาดไหน คือมันก็มีชาวเน็ตจำนวนมากนะครับได้เริ่มสืบหามนุษย์ป้าผู้นี้จากเบาะแสที่พวกเขามีเพียงแค่ ภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไปดูซิว่าไอ้ลักษณะถนนที่ป้าเดินเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมีพุ่มไม้หน้าตาเป็นอะไรยังไงนะครับ โดยการใช้ Google Earth ช่วยอีกนิดหน่อย ก่อนที่จะไปพบว่าไอ้เส้นถนนที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เมืองคอนเวนทรีของประเทศอังกฤษครับแล้วก็ได้สืบต่อไปเจอจนอีกว่าอีป้าที่แกล้งแมวเนี่ยเขามีชื่อว่า mary bale หรือว่าป้าแมรี่นะครับอายุ 45 ในขณะนั้น เป็นหญิงที่ทำงานอยู่ใน Royal Bank of Scotland นะครับแล้วก็มี Facebook ชื่ออะไรมีเจ้านายเป็นใครครอบครัวอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรคือรู้หมดเลยฮะ และเมื่อชาวเน็ตรู้ โลกก็ต้องรู้ และเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นล่ะครับ มันก็มีคนได้เอาเบอร์ของทั้งแม่ป้าแล้วก็ครอบครัวของชีนางนะครับ เข้าไปแจกจ่ายจนกระทั่งมีชาวเน็ตเยอะแยะเลยนะครับ ได้โทรศัพท์ไปหาป้าแกแบบเป็นโทรศัพท์โรคจิตไม่เว้นวันเลย คือมีทั้งการขู่คุกคามป้าบ้างขู่จะซุบซิบป้าอะไรบ้างก็มีนะครับ จนกระทั่งป้าแมรี่ผู้นี้เนี่ยต้องปลีกวิเวกเอาไปใช้ชีวิตอย่างสงบให้ห่างไกลจากผู้คนอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ แต่ทว่าก็ไม่สามารถหนีได้จริงๆนะเพราะชาวเน็ตก็ตามแบบสุดๆเลย และในเวลานี้นะครับคนที่ตามล่าตัวป้าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ชาวเน็ตอย่างเดียวแล้วนะ แต่เป็นทั้งชาวบ้านในละแวกแล้วก็นักข่าวครับที่แหมนักข่าวไปตามบูลลี่เธอแบบไม่เว้นวันเลยนะ จนในที่สุดนะครับ police เนี่ยต้องเข้ามาทำหน้าที่ในการปกป้องตัวแม่นางป้าครับ อย่างเช่น ในระหว่างที่ตัวป้าจะเดินออกไปบ้านเพื่อไปขึ้นศาลสู้คดีอะไรเนี่ยตำรวจก็จะมาปกป้องครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวป้าจะไปจบลงที่ศาลเตี้ยซะก่อน แต่ทว่าถึงแม้ชีป้าจะโดนประชาชีเล่นหนักแบบนี้ก็ตามนะครับ ป้าแกกลับให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายังไงรู้ไหม ป้าแกบอกว่า I really don't see what everyone is getting so excited about. It's just a cat. ประมาณว่านี่ฉันก็ไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องน่าตื่นตูมอะไรขนาดนั้นเลย มันก็เป็นแค่แมวเท่านั้นเองอะจริงไหมล่ะฮะทุกคนโห คือป้าแกนะครับ แทนที่จะสำนึกแล้วก็ทำตัวให้เจียมเจียม แกกลับพูดออกมาแบบนี้ มันก็เลยได้ทำให้ชาวเน็ตนะครับ ยิ่งเดือดเข้าไปอีกอะสิ ที่ตอนนี้ละแม่เอ้ยชาวเน็ตเนี่ยแห่กันไปด่าป้ากันระนาวที่เดี๋ยวมันจะส่งผลไปต่อชีวิตป้าถึงอีก 10 ปีให้หลังเลยทีเดียว เอาเป็นว่าชาวเน็ตก็ได้เพิ่มดีกรีการคุกคามป้าจนในที่สุดเนี่ยแม่ป้านะครับต้องออกมายอมบอกกับสื่อว่า อีเดียนไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายแมวกับเจ้าของจริง ๆ ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือทางจิตใจนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องการกระทำนี้มันไม่ใช่ตัวตนของอีเดียนเลย เดียนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเดียนได้ทำไปได้ยังไง มันไม่ใช่ตัวเดียนเลยจริง ๆ ซึ่งก็โอเคแหละครับ มันก็มีชาวเน็ตบางคนเนี่ยพอจะให้อภัยป้าได้แล้วบ้างแหละ แต่ถ้าว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ป้าแกรอดจากการตัดสินลงโทษจากศาลนะครับ ที่เขาได้บอกว่าให้ป้าเนี่ยชดเชยค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของแมวหนำซ้ำยังสั่งห้ามป้ามีสัตว์เลี้ยงในครอบครองอีกเป็นเวลาถึง 5 ปีเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบครับ เพราะว่าชาวเน็ตบางคนนะครับเขายังไม่ปล่อยวางกับชีป้าครับเขาเห็นว่าไอ้การที่ศาลมาได้ตัดสินให้โทษป้าแค่นี้เนี่ยมันน้อยเกินไป ชาวเน็ตนะครับก็เลยได้ตามไปคุกคามป้าแกต่อครับ อย่างเช่นว่ามันมีการสร้างวิดีโอนะครับที่เป็นแบบเอาคนไปใส่ชุดแมว แล้วก็ไปหยิบหญิงสาวแก่ๆนะโยนถังขยะกันไปซึ่งไอ้วิดีโอตัวนั้นมันจะเป็นไวรัลช่วงหนึ่งมากใน YouTube เลยนะ หรือมีแม้กระทั่งการไปสร้างชุมชนใน Facebook Twitter นะครับที่จะเป็นชุมชนอารมณ์แบบชุมชนคนเกลียดป้าประมาณนั้นเลยนะครับ ที่ต่างคนเมื่อเขาได้เข้ามาแวะเวียนในชุมชนนี้เนี่ยก็จะโพสต์บรรยายถึงความรักและความคิดถึงให้เขามีต่อป้าฮะที่จะมีแต่แบบมาโพสต์บอกป้าว่าเป็นตัวทำเงินทำทองอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ จนกระทั่งทำให้เวลาต่อมาในหญิงป้าผู้นี้นะครับก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรแล้วครับ และเธอก็ต้องกลายเป็นคนที่มีโรคซึมเศร้าในที่สุด ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงให้เราเห็นนะครับว่าการกระทำผิดครั้งหนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันอาจจะตามหลอกหลอนเราไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ ว่าแต่เพื่อนๆเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมครับ ที่แบบเราคิดจะเล่าเรื่องอะไรสนุกๆให้กับอาป้าอาม้าหรืออาม่าอาอีเราก็ตาม แต่ว่าพอเล่าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องสนุกนี้นะครับมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเครียดครับ เพราะว่าพวกผู้ใหญ่เหล่านี้เนี่ยเขาไม่เข้าใจมุกของเรา แล้วก็กลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ตลก หลังจากนั้นก็โดนเทศนากันยาวเลยฮะ ซึ่งถ้าหากใครเคยเจอเรื่องแบบนี้มานะครับ ก็ต้องบอกว่าก็โอเคแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกันแค่ในครอบครัว ไม่ใช่ไปเกิดขึ้นกับสังคมชาวโลก อย่างเช่นในเรื่องต่อมาครับ ที่มันได้กล่าวถึงหนุ่มร้านขายของชำอายุ 20 คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าว่างหรือสร้างสรรค์อะไรนะครับ ผู้หนุ่มเนี่ยก็เลยได้ไปสร้างเรื่อง คริปปี้พาสต้า ลงมาในเว็บบอร์ด ซึ่งไอ้ คริปปี้พาสต้า เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแต่งแนวหลอนๆในเน็ตนะแต่ถ้าว่าจะเป็นเรื่องแต่งที่ใช้สถานที่จริงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันสามารถเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริงได้นะครับปะปนผสมลงไปด้วยจนกระทั่งทำให้บางคนคิดว่าไอ้เรื่องเล่าหลอนๆเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นจริงครับ และนั่นแหละฮะพอหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เลยเกิดอาการอยากเล่นสนุกไงแต่งเรื่องแบบนี้ให้ชาวโลกได้ตื่นเต้นตกตาตกใจอะไรกันบ้าง ก็เขียนเรื่องลงไปว่ามันจะมีผู้ก่อการร้ายจากทางตะวันออกกลาง ได้บุกเข้ามายังสหรัฐ แล้วก็ส่งบอมมามากมายไปตามสถานที่ต่างๆเลยอย่างเช่นสนามกีฬาโรงละครอะไรบ้าง โดยวิธีการส่งบอมของพวกมัน เขาจะใช้บอมฝังไปยังตามรถบรรทุก หลังจากนั้นก็เอารถบรรทุกขับพุ่งเข้าไปในตัวตึก ที่ไอ้บอมเหล่านั้นพอมันบอมเสร็จมันก็จะส่งกัมมันตภาพรังสีไปทั่วเมืองมากมาย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการใช้ชื่อของผู้ก่อการร้ายที่เคยมีตัวตนอยู่จริงอีกอะไปบอกว่าผู้ก่อการร้ายคนนั้นนะครับเขาได้เคลมว่าทางสมาคมก่อการร้ายเนี่ยกำลังรอที่จะเห็นอเมริกากลายเป็นฮิโรชิมาแห่งใหม่อยู่ในวงเล็บเปิดฮิโรชิมานี่ก็คือเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นที่อเมริกาเขาเคยไปทิ้งนิวเคลียร์บอมลงไปนะครับวงเล็บปิด ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ท่องเน็ตบ่อยอยู่ได้มาอ่านเจอก็คงพอจะจับไตได้แล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาอย่างขี้โม้อย่างแน่นอน แต่ถ้าว่ากับรุ่นอากงอาม่าของเราที่เขาไม่คุ้นเคยกับเรื่องหลอกเด็กทางแบบนี้สิเขาก็เชื่อกันเป็นตู่เป็นตะเลยครับว่าแบบเดี๋ยวประเทศของเรามันจะเจอเรื่องวิบัติอะไรกันเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่าไอ้ช่วงที่มันเกิดเหตุขึ้นนะครับมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์ในวันที่เครื่องบินบินตูมตึกเวิลด์เทรดนั่นไปไม่นานนะครับมันก็เลยได้ทำให้อเมริกันชนบางส่วนเนี่ยเกิดอาการหลอนครับแล้วก็ยังไม่พอผู้หนุ่มคนนั้นนะครับแทนที่เขาจะโพสต์ลงไปธรรมดาใช่ไหมไม่ฮะเขาก็ repost ใหม่ตัวเองเป็น10 10 10 10รอบเลยจนทำให้เหมือนกับว่าไอ้ข่าวนี้นะครับมันเป็นข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ repost กันอยู่บ่อยๆคือมันจะมีคนแคปหน้าจอข้อความต่างๆที่ผู้หนุ่มได้แต่งนี้เนี่ยไปเผยแพร่ยังทางอื่นนอกจากพวกเว็บบอร์ดด้วยครับ จนกระทั่งไอ้เรื่องราวนี้นะครับมันได้บานปลายใหญ่ไปถึงขนาดที่ FBI หรือสำนักงานการสอบสวนกลางของสหรัฐเนี่ยต้องออกมาตามจับชายผู้นี้เลยครับเดือดร้อนไปจนกระทั่งชายผู้ที่แต่งเรื่องนี้นะครับเขาต้องยอมออกมามอบตัวกับตำรวจครับ หลังจากนั้นก็ได้สารภาพกับตำรวจไปว่าไอ้การที่เขาได้แต่งเรื่องหลอนๆออกมาทางเน็ตแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เขาต้องการเล่นสนุกและไอ้การที่เขาต้องการจะพยายามปั่นกระแสโพสให้มันได้โด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขากำลังแข่งกับเพื่อนเขาอยู่ว่าเรื่องแต่งของใครมันดูน่ากลัวน่าเชื่อมากกว่ากันซึ่งเมื่อเขาได้อธิบายสาเหตุที่เขาต้องทำเรื่องวิบัติแบบนี้ขึ้นมาจบนะครับ FBI หรือตำรวจกลางของสหรัฐเนี่ยก็ถึงกับเบ้ปากมองบนเลยว่านี่มันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็จับชายคนนี้ยัดซังเตลงไป6เดือนนอกจากนั้นก็ยังได้กำหนดให้6เดือนหลังจากที่เขาได้ออกมาจากคุกนะครับชายคนนี้เนี่ยจะต้องถูกกักตัวอยู่บ้านอีกยังไม่พอครับศาลก็ยังได้ตัดสินอีกด้วยว่าให้ชายคนนี้นะครับจำเป็นจะต้องจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายกับพวกสนามกีฬาต่างๆที่เขาได้กล่าวถึงในนิยายของเขาด้วย เพราะว่าไอตอนที่ข่าวเรื่องนี้มันได้ดังไปแล้วมีชื่อของสนามกีฬานั้นจริงๆนะครับไอคนในสนามกีฬาเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนก็เอาตังของสนามกีฬานะครับไปจ้างหน่วยดูแลรักษาความปลอดภัยมายืนถือปืนกันหน้าสนามกีฬาอีกเพียบเลยก่อนที่จะพบว่าตัวเองโดนเทฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ในภาษาจีนเขาก็จะเรียกว่าเจียป้าบอสื่อหรือถ้าแปลเป็นไทยก็แกว่งพระโอษฐ์หาพระบาทนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีแต่ถ้าว่าเรื่องต่อมานี่สิครับมันจะหนักกว่านั้นอีกก็คือต้องยอมรับนะครับว่าไอ้ทุกวันนี้ที่เราได้มีสื่อทีวีซีรีส์อะไรกันให้ดูเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของผู้โจรหรือผู้ร้ายตัวโกงนะครับดูเท่ไปได้ครับเพราะจากหนังหลายๆเรื่องเขาก็มักจะเอาพวกตัวโกงมาเป็นพระเอกใช่ไหมที่แบบไปปล้นอะไรทีแล้วก็แบบหนีรอดตำรวจมาได้มันดูแล้วมันเท่อยากทำตามมั่งครับซึ่งนั่นแหละครับมันก็มีพวกผู้คนที่พยายามอยากจะทำตามกันไปจริงบ้างจนกระทั่งลืมไปนะครับว่าไอ้โลกแห่งความเป็นจริงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรทุกอย่างง่ายๆเหมือนในหนังนะเพราะว่าตำรวจในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเขาไม่ได้โง่แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามาแค่ตอนจบเหมือนในทีวี แต่ว่า police ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับก็จะมีความห้าวเป้งกว่า police ในซีรีส์เยอะเลยครับเพียงแค่ว่าไอ้พวกวิธีการตามจับคนร้ายอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เอามาเผยไตบอกสื่อก็แค่นั้นเองมันก็เลยได้ทำให้คนร้ายบางคนนะครับหลงระเริงเหลิงคิดว่าเดี๋ยวเอาแผนการง่ายๆตามหนังไปทำพวกนี้แหละ police มันก็จะจับไม่ได้หรอกซึ่งบางคนนี่ก็ไม่ได้ทำตามอย่างเดียวนะแต่เอาแผนการของเขาเนี่ยมาอัปเดตลงในโลกโซเชียลด้วยครับโอ้ยคือคิดว่าปล้นธรรมดาแล้วเดี๋ยวโลกจะไม่จำว่าอย่างนั้นที่เรื่องก็มีอยู่ว่าย้อนกลับไปในช่วงเดือนสิงหาคมของปี 2015 นะครับ มันก็ได้มีชายฝรั่งคนหนึ่งได้โพสต์ลงในเว็บไซต์โฟจังซึ่งมันจะเป็นเว็บบอร์ดของพวกฝรั่งแนวอารมณ์ประมาณพันทิปก็แล้วกันนะเนอะที่พอใครมีรูปหรือเรื่องจิปาถะอะไรเนี่ยก็มาโพสต์กันเล่นๆพร้อมกับแปะข้อความอีกนิดหน่อยให้แบบใครก็ได้ที่ผ่านเข้ามาอ่านนะครับและตอนนั้นเองมันก็มีโพสต์จากชายนิรนามที่ก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะทำการปล้น โดยวางแผนไว้ว่าจะใช้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงที่เขาเนี่ยจะขับจักรยานไปยังแบงค์แห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำการปล้นซะโดยการระบุบอกหมดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะใส่อะไรไปในวันนั้นบ้างอย่างเช่นเสื้อสเวตเตอร์1ตัวหมวก1ใบแว่นตาดำแล้วก็ปืนบีบีกันอีกหลังจากนั้นก็ลงท้ายด้วยว่าเนี่ยนะผมไม่ได้โพสต์เล่นนะผมซีเรียสผมจะไปปล้นจริงๆแล้วก็ขอให้ผมโชคดีด้วยที่ตอนแรกเมื่อผู้คนได้มาอ่านโพสต์ของผู้หนุ่มนี่นะครับแทนที่เขาจะคิดว่าฮีแกเท่ครับเขาแบบคิดว่าเอ๊ะทำไมอีกคนมันเบียวขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับคือคิดว่ามันเป็นแค่พวกเรียนคีย์บอร์ดกดโพสต์ลงไปเท่านั้นนะก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับบักหนุ่มผู้นี้เนี่ยก็จะโพสต์ลงใหม่อีกแล้วครับเป็นรูปของปืนบีบีกันของเขาหรือว่าปืนของเล่นที่มันมีลักษณะค่อนข้างคล้ายกับปืนจริงมาหน่อยนะครับเพื่อให้คนสนใจเขาอีกพร้อมกับบอกว่าหลังจากปล้นเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปเอาจักรยานที่ผมจะจอดเอาไว้หน้าธนาคารแล้วก็ขับหนีไปนะคือดูหนูกำลังจะไปปล้นหรือหนูเขียนบทละครจะบอกเขาหมดเลยนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังได้เล่าอีกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยก็เลยได้ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาก่อนจะออกไปทำการเพื่อเสริมความกล้าซะหน่อยครับแล้วก็ถ่ายภาพเครื่องดื่มมึนเมาที่เขาดื่มเสร็จแล้วเนี่ยวางแปะโชว์แต่ทว่าพอก่อนจะออกไปปล้นปุ๊บเนี่ยจักรยานของเขาเนี่ยก็ได้ถูกขโมยไปเสียแล้วครับคือมันก็จะมีโพสต์เป็นรูปภาพแบบตัวจอดจักรยานนะครับแต่ว่าไม่มีจักรยานอยู่นะซึ่งเมื่อเขายิ่งโพสต์อะไรไปเยอะแยะแบบนี้มันก็ได้ทำให้ชาวเน็ตยิ่งอึ้งสิครับอึ้งว่าอีหมอนี่มันเป็นตัวตลกเข้าไปใหญ่เลยคือแบบจะเป็นโจรได้ไงจักรยานตัวเองเนี่ยยังโดนปล้นไปเลยแล้วก็ได้ไปเม้นกันแน่กันแหน่เขาเพียบเลยนะครับแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามันก็เหลือเชื่อครับก็คือ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้นะครับเขาจะได้ไปทำการปล้นธนาคารมาแล้วก็ปล้นสำเร็จจริงๆเพราะว่าโพสต์ต่อมาที่เขาได้โพสต์มาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของธนบัตรเงินกว่าหลากหลายร้อยใบเลยนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าเฮ้องานแค่นี้มันง่ายเฟรียๆถ้าคุณยังไม่เชื่อผมอีกว่าผมทำได้แล้วก็ผมมีภาพอื่นให้คุณดูอีกแล้วเขาก็โพสต์ภาพเงินที่แบบมีเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากนั้นก็เขียนบอกวิธีไปหมดเลยครับว่าเขาไปทำการขโมยยังไง ซึ่งมันก็ดูตลกดีนะครับว่าแบบมีโจรเบียวๆแบบเนี้ยที่แบบไม่มั่นใจในฝีมือตนเอง หลังจากนั้นจักรยานตนเองก็ยังโดนขโมยไปอีก จะสามารถทำเรื่องราวอะไรแบบนี้ได้สำเร็จนะครับ แต่ทว่าเรื่องราวมันจะตลกไปกว่านี้อีกถ้าหากว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถจับโจรคนนี้ได้นะครับ เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างที่ฮีได้ไปก่อการไม่ดีมาเนี่ยมันแปะอยู่บนโลกโซเชียลหมดแล้วครับ ที่ทำให้ตำรวจเนี่ยหาพิกัดของเขาอยู่ได้ไม่ยากเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าก่อนที่จะไปจับนั่นเองนะครับก็เหมือนกับว่า police เนี่ยอยากจะเล่นทำให้ชายคนนี้เขาตกใจอะไรหน่อยละมั้งตำรวจนะครับก็เลยได้ไปนำภาพ footage ของชายคนนี้ที่ได้มาจากกล้อง CCTV ของธนาคารเนี่ยออกไปเผยแพร่ยังข่าวให้ทั่วเลยครับหลังจากนั้นก็เขียนรายละเอียดบอกด้วยว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนและตำรวจกำลังจะไปตามจับเขาอีกไม่ช้าครับ คือเอาดิ เอ็งปล้นโซเชียลแล้วคิดว่าอยากเท่ใช่ไหมตำรวจก็อยากเท่ด้วยเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าเมื่อข่าวนี้มันได้ออกไปทีวีจนกระทั่งโด่งดังไปทั่วนะครับ ผู้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะเพิ่งรู้ตัวครับว่าเขาไม่น่าจะรอดแล้ว แล้วสิ่งที่เฮียแกทำคืออะไรรู้ไหม ผู้หนุ่มนะครับเขาก็กลับไปยังไอเว็บบอร์ดอันเดิมนะครับไปโพสต์ขอความช่วยเหลือครับบอกว่าเขาจะหลบหนีอันไหนยังไงดีไปขอความคิดเห็นจากชาวเน็ตหน่อย แล้วก็มีตัวเลือกให้ 1 2 3 ราวกับว่าเขากำลังทำพวกไลฟ์สดอะไรในยุคนี้อยู่เลยนะครับ เพียงแค่ว่ามันเป็นไลฟ์สดที่ไม่สร้างสรรค์ไง ซึ่งหนึ่งในวิธีที่เขาได้คิดขึ้นมานะครับก็คือเขาจะเอาเงินจากการที่เขาได้ขโมยมาเนี่ยไปซื้อมอเตอร์ไซค์ครับหลังจากนั้นก็ขับหนีออกนอกเมืองฝ่าฝูงตำรวจออกไปเลย oh my god นี่มันยังคิดว่ามันยังอยู่ใน GTA อยู่หรือเนี่ย แต่ถ้าว่าแผนการนี้นะครับมันก็ไปไม่ถึงฝันฮะเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ย police นะครับก็ได้มาถึงบ้านนะแล้วก็มาจิกหัวฮีแกลากเข้าไปในซังเตเอาความง่าวของเฮียแกเนี่ยไปสังเวยให้กับซังเตเป็นเวลาถึง 10 ปีครับ ซึ่งแบบมาคิดคิดดูทีมันจะคุ้มไหมเนี่ยกับการที่แบบโพสต์เพื่อตัวเองอยากเท่จะต้องแลกกับการต้องติดซังเต 10 ปีเนี่ยที่ถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้มันหนุกและอยากให้แอดทำแบบนี้ต่อนะครับก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นการบอกให้เราทราบหรือว่าจะสามารถคอมเมนต์บอกเรื่องอะไรที่เพื่อนๆอยากฟังมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย